นกพิราบสีขาวจงกลับคืนมา ปกป้องดูแลรักษาประชาได้ไหม นกพิราบสีขาวตรงนี้ลุกเป็นไฟ กลับมาปกป้องโพยภัยให้พวกฉันที ผู้คนไม่เข้าใจกัน ต่างเข้าใจกันคนละทาง ไม่สามัคคีเหมือนอย่างที่เคยเป็น ไม่อยากเห็น คนมาฆ่ากัน จับปืนถือมีดไล่ฟันกันอีกเลย อยากจะเห็น เหมือนดังเคย จับมือกอดคอกันเหนื่อยที่เคยผ่านมา เจ็บต้องลมตายกันดีอีกสักเท่าใด ก็เราคนไทยด้วยกันทั้งนั้น ไม่อยากเห็น คนมาฆ่ากันเหมือนดังเคย จับมือกอดคอกันเหนื่อยที่เคยผ่านมา จับมือกอดคอกันเหนื่อย เหมือนอย่างที่เคยผ่านมา ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เบนเชื่อว่าคนทั้งประเทศเราอะค่ะ60 กว่าล้านคนเนี่ย คงอยากพูดเหมือนกับคุณในวันนี้อะค่ะ คนที่เขาได้ยินเพลงคุณโดยเฉพาะคนที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องรู้สึก เหมือนที่เบนรู้สึกเพราะเบนก็เป็นคนใต้เหมือนกันแล้วเบนอาจจะรู้สึกมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเบนก็มีคนที่สูญเสียเหมือนกันนะคะ โยกกันดีกว่า
ครับ ขอเป็นสองเรื่องนะครับเรื่อง
อืม ได้เจอกับเธออีกครั้ง อยากทักทายแต่ว่าเราสถานการณ์มันไม่เหมือนเก่า ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปอาจเพราะฉันยังไม่ลืมทำให้คืนนี้มันยิ่งดูเหงาและข้างเธอนั้นมีเขา คนที่เธอเลือกแล้วว่าใช่ และเธอได้ถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้นบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องราวเธอจะทิ้งเขาและกลับมาไหมฉันยังฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้และถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที เหตุผลคือยังไม่ลืมทำให้คืนนี้มันยิ่งดูเหงาและข้างเธอนั้นมีเขา คนที่เธอเลือกแล้วว่าใช่ และเธอได้ถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้นจะบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องราวเธอจะทิ้งเขาและกลับมาไหมฉันยังฝันอยู่อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้และถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที ฉันขอแค่เพียงได้มีโอกาสแก้ไข แค่เพียงสักครั้งเดียวฉันขอเธอจะได้ไหม และเธอได้ถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายดีไหม เธอแค่ถามเพราะความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้นจะบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องราวเธอจะทิ้งเขาและกลับมาไหม ยังฝันอยู่ อาจจะดูว่ามันเป็นไป ไม่ได้แต่ถ้าฉันต้องการให้เรารักกันไหม ต้องตอบยังไงบอกฉันที ต้องตอบยังไงบอกฉันที
รู้ แต่มันทำไม่ได้ อยากจะทำแค่ไหนทำอย่างไรฉันก็ทำอย่างนั้นทำไม่ไหว รู้ ต้องปล่อยเธอไปสักที แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำฉันจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร พยายามทำความเข้าใจอยู่ในสมองคำบางคำมันลอยวนเวียนอยู่เป็นคำถามย้ำซ้ำๆว่าทำไมทำไม เหตุผลคืออะไรบอกเลิกกันง่ายๆ ทางที่เราเคยเดินด้วยกันยังมีความหมายและทุกภาพทรงจำของฉันและเธอก็จะเป็นความทรงจำที่มันยังตราตรึงอยู่ในใจ รู้ แต่มันทำไม่ได้ อยากจะทำแค่ไหนทำไหนฉันก็ทำอย่างนั้นทำไม่ไหว รู้ ต้องปล่อยเธอไปสักที แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำฉันจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร ในนาทีที่เธอกำลังบอกลากับฉันภายในใจมันยังคิดว่าเป็นแค่ฝันฉันไม่รู้ว่าทำไม ฉันไม่เข้าใจยังรับมันไม่ได้ ดาวที่เราเคยมองด้วยกันก็ยังสดใส รูปของฉันและเธอดูแล้วก็ยังซึ้งใจแต่เวลานาทีความรักฉันไม่เคยเปลี่ยนไป รู้ แต่มันทำไม่ได้ อยากจะทำแค่ไหนทำอย่างไรฉันก็ทำอย่างนั้นทำไม่ไหว รู้ แต่ปล่อยเธอไปสักที แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำฉันจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร ก็ฉันไม่รู้และไม่เข้าใจอะไรกับเหตุผล และไม่รู้จะทำยังไงให้เธออยู่กับฉันรู้ว่าต้องทำใจแต่ทำไม่ได้ ไม่ไปไหน และไม่รู้จะทำยังไงกับใจที่สลายและคือความเป็นจริงที่แล้วร้ายเกินใจจะรับไว้ รู้ แต่มันทำไม่ได้ อยากจะทำแค่ไหนทำอย่างไรฉันก็ทำอย่างนั้นทำไม่ไหว รู้ ปล่อยเธอไปสักที แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร หัวใจมันไม่ยอม